วันนี้มารีวิวความคืบหน้าการทำสวนสาธารณะนะครับ กลางหนองขุหลุอำเภอตระการนะครับ ตอนนี้ทางวิ่งทางเดินทางจักรยานรอบหนองวงในนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ รวมทั้งลานกิจกรรมต่างๆด้วยนะครับ เป็นพื้นหลากสีนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงการปลูกหญ้าปลูกต้นไม้นะครับ ในขั้นตอนสุดท้ายครับผมมีถนนผ่าตรงกลางด้วยนะครับ ฝั่งนี้ด้านทิศตะวันออกตรงหอไตรนะครับ ก็จะเป็นทางวิ่งนะครับ แล้วก็เป็นสนามหญ้าด้วยนะครับ ก็เป็นสนามกีฬาเป็นสนามหญ้านะครับ ก็กำลังเร่งปลูกหญ้ากันอยู่นะครับ ส่วนทางจักรยานทางวิ่ง ก็เรียบร้อยนะครับระยะทางประมาณ 1 กิโลนะครับผมข้างในประมาณ 1 กิโลครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดเป็นสาธารณะนะครับ ยังอยู่ในช่วงการปลูกหญ้าอยู่ครับผมลานกว้างนะครับตรงนี้นะครับโอเคครับ